พี่น้อง ลวกผัก สะเดากับบักแตง บักเขีย ปลาทู กับแก้วถ้วยเก่าพี่น้อง มานี่แก้วพริกป่นอันนี้แก้วอัน ผัด ผัดไก่ ซื้อไก่ย่างเขามาต้ม ผัดข้าวมื้อเที่ยงพี่น้อง กับข้าวมื้อเที่ยง แต่ว่าบ่ายสามกว่าแล้ว ข่อยไปหมกอยู่สวนผัก คันสิถ่ายสวนผักมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่ก็ย้านเขาเจ้าเบื่อบ่มีหม้องเฮ็ดแล้วบ่คอนเทนต์ก็สิว่าอีกอืม ข่อยก็เลย stop หม้องหั้นไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> stop เบิดเท่านี้แหละคอนเทนต์บัดสิว่าเนาะ อยู่ตายแต่สวนผัก เฮ็ดหม้องอื่นได้แม่นหยังก็ข่อยบ่ได้ไปไสเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้อง อันนี้ไปส่งหลานโรงเรียนกลับมาก็เข้าสวนผัก คันสิถ่ายแต่สวนผักอื้อมื้อใดมื้อใดก็เฮ็ดอยู่แต่ในสวนผักเนาะ บ่มีหม้องเฮ็ดแล้วบ่คอนเทนต์เบิดแล้วบ่ตันคักแล้วบ่ก็สิว่าอีกเนาะ ก็โดนโดนจั่งซี้ ลงจอบถ่าย เนาะพี่น้อง มื้อข้าว ข้าวเที่ยง เบิ่งเวลาก่อนจักโมงแล้ว บ่ายสามครึ่งไปรับหลานมาจากโรงเรียน จะมาฮอด ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อาหารทะเล แพงเด้พี่น้องตัวน้อยๆเห็นว่าว่าแพงแพง ขีดละยี่สิบบาท ซื้อมาขีดหนึ่ง เขาเจ้าขายให้ซื่อๆดอกขีดละยี่สิบบาทจริงๆมันโลละสี่ร้อย อัน คนข้างบ้านเพิ่นซื้อมา อยากเด้ก็เลยขอเพิ่น ซื้อตังขอ แบ่งขายให้แหน่นั่นดอก แพงก็สร้างมันเถาะโดนๆได้กินบ่ได้กินทุกคาบดอกก็เลยว่าจั่งซี้ดอกพี่น้อง ยื่นเงินให้เลาบอกว่าขายจักขีดแหน่เลาว่ามันแพงเด้โลตั้งสี่ร้อย ขีดหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่เด้อเนาะมันแห้งเนาะอืม เพิ่นเลยสั่งให้ครึ่งขีดยี่สิบบาท หลายเติบอยู่ ทอดกินสองเทื่อ
เขาขึ้นมาเหรอ
ปลาซิวทะเล เขาเจ้ามาทอดกินกับข้าวต้ม ไข่ก็มาทอดกินกับข้าว ลวกผักสะเดาอ่อนอ่อนพี่น้อง
เขาอยู่ไหนต้องเรียกเข้าบ้านเขาเหรอ เขาอยู่ไหน
เขาก็ผักสะเดาอ่อนอ่อนอ่อนอีดีอ่อน อ่อนคักอ่อนแน่อ่อนหั่นอ่อนหั่นอ่อนหอยหั่นขาด
คนนั้นมันตามมา
พอลวกลวกเราค่อยก็มาล้างแช่น้ำเย็นอีก
อะไรเนี่ย
แช่น้ำเย็น เอาพอลวกลวกแล้วก็มาแช่น้ำเย็นอีกที่หนึ่งพี่น้อง ล้างขมออกจักหน่อย แซ่บอ่อนๆแซ่บเลยนะพี่น้อง ไข่คือห้าว บะอันมันยังสดๆดีอยู่นะพี่น้องนะ มันนั่น ลวกแล้วเอามา น้ำเย็นมาตัด มันก็ยังเป็นแบบลวกเขียวๆคือจังเฮาลวกกินใหม่ๆขนาดใส่ตู้เย็นนี่นี่พี่น้อง ถ้าตะเบาเลยสิกินข้าวไปอิ่ม วันนี้ล่ะพี่น้องกินข้าวกัน <laughs> สิสมันสิสมัคร อืม ไม่บอกให้กิน ตอนนี้เหรอจ้า ก็สิบ่ได้กินแลงดอก กินข้าวสามโมงครึ่งสามสี่โมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เหรอจ้าบ๊ายบาย